สวัสดีค่ะ มาพบกับคอมเมนต์เขตปิยฉัตร ep สิบเอ็ด อีกแล้วนะคะ สำหรับโพสต์แรกวันนี้ ปิยฉัตรโพสต์บ่ได้อยากเป็นลูกเสือ แค่อยากเป็นลูกไผค่ะ เขตเข้ามาคอมเมนต์ทันที คักแท้ครับ ปิยฉัตรบ่ได้คักค่ะ แต่ฮักค่ะ ปิยฉัตรเข้าใจคำว่าหลงกับคลั่งแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังถูกสองคำนี้ครอบงำอยู่ ปิยฉัตรหมายถึงเจ้าของเองบอกค่ะ เขตหมายถึงหนูนั่นล่ะค่ะ เขตโพสต์แคปชั่น ทำเป็นเข้ม ปิยฉัตรเข้ามาคอมเมนต์อ้ายเขตโพสต์ทำก็เป็นอยู่เด้อครับ ปิยฉัตรเข้ามาคอมเมนต์ สาธุค่ะ เขตโพสต์ แคปชั่นมีเป็นพัน แต่คนสำคัญมีแค่เธอ ปิยฉัตรเข้ามาคอมเมนต์คักหลายค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบ
ขอจบคลิปคอมเมนต์เขต
ปิยฉัตรไว้เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ